Giff News. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับเราสองคนครับในรายการ Gift News ครับผมการุณชังประยูนครับ
ดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
เอ๊ะคุณลัคนาครับปกติแล้วเนี่ยชอบเทียนหอมกลิ่นอะไรเป็นพิเศษครับ
จริงๆแล้วก็ชอบหลายกลิ่นเลยนะคะ แต่ว่ากลิ่นที่จุดเป็นประจำเนี่ยค่ะ
ฮะ
จะเป็นกระปุกสีม่วงๆค่ะ
อ๋อวานิลา
ให้ทาย ลาเวนเดอร์ค่ะคุณวานิลาสีขาวนะคะลาเวนเดอร์ค่ะชอบมากเพราะว่าบางทีเราทำงานเหนื่อยๆนะคะกลับไปเนี่ยก็จุดทิ้งไว้ค่ะนะคะแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ออกมาเนี่ยกลิ่นมันก็จะหอมไปทั่วห้องเลยค่ะ
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
รู้สึกว่ามันผ่อนคลายอะค่ะ แล้วก็มีความสุขผู้หญิงก็ชอบกลิ่นหอมๆอะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับคุณลัคนาครับเทียนหอมเนี่ยจริงๆมันเป็นอันตรายมากเลยนะ
อ้าวอันตรายแล้วมาขายทำไมอะคะ
เดี๋ยวจะบอกว่าในยุคนี้คุณลัคนาครับคุณผู้ชมครับบางคนที่บอกว่าเวลาที่จุดเทียนเนี่ยนะครับจะบอกเทียนปกติแล้วเนี่ยมันต้องทำมาจากขี้ผึ้ง
ค่ะ ค่ะ อ้าวแล้วอันนี้ไม่ได้ทำมาจากขี้ผึ้งเหรอคะคุณ
เขามีส่วนผสมของขี้ผึ้งแต่เขาใส่สารอย่างอื่นลงไปด้วยเช่นเทียนที่คุณลัคนาบอกเนี่ยนะ
ค่ะ
มันมีกลิ่นหอมใช่ไหมครับมันมีสีสันสวยงามใช่ไหมครั่บมันชอบตรงนั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช อุ๊ยน่ารักใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยครับจริงๆแล้วสีสันต่างๆหรือว่ากลิ่นต่างๆที่ใส่ลงไปเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อเราทั้งสิ้นครับ
ค่ะ อ้าว แล้วเราทำยังไงอะคะมัน
วิธีที่ง่ายๆอย่างนี้เขาบอกว่าส่วนผสมแม้มันจะดูสวยก็จริง
ค่ะ
สีสวยก็จริงกลิ่นหอมก็จริงจริงๆมันมีสารที่เขาบอกว่าจากการวิจัยของมหาวิทยาลัยเซาท์แคโรไลนาที่สหรัฐอเมริกา
หอมค่ะ
เขาบอกงี้ครับว่าการวิจัยเนี่ยนะครับ เทียนที่ผลิตจากพาราฟินเนี่ยนะมันมีส่วนผสมของปิโตรเลียมนะครับและเทียนเนี่ยก็มีส่วนผสมของพืชกับถั่วเหลืองนะครับเขาบอกมีการวิจัยนำสองอย่างนี้มาวิจัยดูปรากฏว่าเทียนที่คุณลัคนาชอบซื้อไปจุดเนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นปิโตรเลียมที่ไปจุดแล้วมันจะปล่อยสารเรียกว่าโทลูอีนเนี่ยนะแล้วก็มีสารเบนซินออกมาด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อุ๊ยสายเบนซินนี่ฟังดูน่ากลัวเหมือนเติมน้ำมันรถเลย
ถูกต้องครับเวลาเหมือนกับเวลาเราสตาร์ทรถแล้วนอนในรถ
ค่ะ อ๋อ
นึกออกไหม
มันก็จะเหมือนกับปล่อยสารพิษออกมาด้วยอาคราวนี้เราจุดเทียนไอ้ควันที่เราเห็นเนี่ยเป็นสารพิษหมดเลยเหรอคะคุณการุณ
ถูกต้อง รู้ไหมมันอยู่นานถึง8ชั่วโมงนะครับจริงๆมันอยู่นานถึง8ชั่วโมงเพราะว่าเวลาที่เรานอนแล้วจุดในห้องด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ปิดเปิดแอร์ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไม่ดับเลย
หรือ ใช่ไหมฮะเพราะว่าโอ้มันโรแมนติกกลิ่นมันหอมแบบนี้เนี่ยนะครับจะทำให้คุณลัคนาเนี่ยเสี่ยงมากๆครับกับการที่จะเป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ มันอืม ค่ะ อ้าวตายแล้ว มิน่าช่วงนี้ผมร่วง
ทำคีโมเหรอฮะ
<chuckles> ใช่ผมร่วง
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะโรคมะเร็งเนี่ยมันเกิดจากการที่
อืม
หลายๆปัจจัยเนอะอนุมูลอิสระมันลดน้อยลงแบบนั้นเนี่ยนะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำนะครับเทียนนั้นๆเนี่ยเป็นเทียนหอมที่เป็นหลากสีสันหรือเปล่าหรือถ้าอยากจุดจริงๆแล้วก็สามารถจุดได้นะครับไม่ได้ว่ากันนะฮะไม่ได้ว่ากัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แต่ต้องเลือกให้ดีเนาะเลือกจากฉลากให้ดีก่อนค่ะ
ต้องเลือกให้ดีครับ เลือกจากฉลากยังไม่พอเวลาจุดต้องจุดในที่ที่เขามีอากาศถ่ายเทได้สะดวกด้วย
อืมค่ะ
อย่าไปจุดในห้องนอนที่เปิดแอร์แบบนั้นนะครับอย่างที่บอกนะจะได้สูดควันพิษนะ
ค่ะ
นะฮะ8 ชั่วโมงทีเดียว
ค่ะ
เพื่อสุขภาพที่ดีครับเอาละครับวันนี้ครับเราสองคนต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ
ค่ะ
Gift News ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Giff News.